สภาพห้องผมเป็นไง รกไปหมดเลยเพราะมันมีทุกอย่าง นี่มันของแท้ นี่ ร้องคาราโอเกะด้วย ข้างหลังนี่ก็ ป้ายเตือนว่าภารกิจที่จะต้องทำ อะไรบ้าง แล้วก็หนังสือเนื้อหา เรียงเป็นตับหมด ผมชอบอ่านหนังสือ นี่ จะบอกว่า คน อายุ80ไปแล้วเนี่ย อาการในแต่ละวันเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยบางวันตื่นขึ้นมาเงี้ย สบายใจอยากทำโน่นทำนี่อยากอะไรเนี่ย บางวันตื่นขึ้นมานี่ ขี้เกียจแต่เฉยๆง่วง สำหรับวันนี้ นอนไปได้เนี่ย8 ชั่วโมง ตื่นมายังง่วงอีก ก็ ไม่ลืมการปฏิบัติตัวประจำคือดื่มน้ำไปก่อน สามแก้ว4 แก้วไปแล้ว นี่ก็ กาแฟ รูม คอฟฟี่ก็ ดื่มแล้วมันรู้สึกอิ่มอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็โอเคไม่ขาดสารอาหาร ก็จะทานเท่าที่ มิตรสหายส่งมาให้นะ ต่อไปถามว่าจะซื้อไหม ไม่ซื้อแล้ว รอของฟรี เพื่อนเขาก็ส่งมาให้หวังว่าเราจะซื้อต่อแต่ ทานของฟรีก็อดไปแล้ว และที่ผมทานอยู่เป็นประจำอีกอันก็คือ สองตัวนะสีจะเหมือนกัน อีกอันก็คือบูมดีแน็ก ไอ้นั่นมันเขาเรียกว่ามีอะไรมณีดงมณีแดงนะแต่ผม ไม่สนใจนะครับ ไอ้นั่นดื่มเป็นประจำ มันอร่อยดีและดีต่อสุขภาพ และนี่อีกตัวนึงนะฮะ วิตามินซี plus เพื่อนส่งมาให้ใหม่ คือเวลา เขาจะ โฆษณาผลิตภัณฑ์จะให้ผมลองอยู่ด้วยเอ้า ของฟรีก็ต้องลอง วิตามินซีไม่ใช่ซีธรรมดา มันใส่อะไรไปเยอะแยะเลย วิตามินซี plus ผมว่าดื่มไปเรื่อย แต่ถามว่ามันดียังไง ก็ดูอย่างที่ผม 80แล้วโอ้ คือ80ขึ้นไปเนี่ยมัน ไม่ต้องคิดถึงวันข้างหน้าแล้วคิดเฉพาะวัน นะ คิดให้มันมีความสุข เรื่องอะไรที่ยังไม่ถึง <laughs> อย่าไปคิด เดี๋ยวผมก็ ร้องเพลงอะไรอะไรก็ผม มันเพลิดเพลินว่าอ้าวเมื่อกี้บอกว่า ง่วง แปลกนะง่วงเนี่ย ถ้าง่วงก็เข้าไปนอนจบ ถ้าง่วงอย่าไปแก้ไปไอ้โน่นนี่มาแต่พอดีนี่ มี อะไรเนี่ย รูมคอฟฟี่ ดื่มไปแล้วเนี่ย ไม่ง่วงแล้ว แล้ววิตามินซี plus เข้าไปอีก <laughs> ไม่แล้ว เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นร้องเพลงแทน